สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Children Family เย้ๆวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูที่เราจะทำในวันนี้ <laughs> ไปดูกันเลย
อันนี้น้องปรีมนะครับน้องปรีมกับใครครับ
อันนี้
เอาแล้ว
เป็นขนมปังค่ะ แล้วก็
ไม่ขายแล้ว
ถั่ว ถั่วแล้วก็ ลูกจาก แล้วก็เชื่อม เชื่อม เชื่อม เชื่อม
ขายเลย
กล้วยเชื่อมค่ะ ช่วยกล้วยเชื่อม
ไม่
ก็จะเป็นทับทิมกรอบหนูก็จะดู
ขายหรอก ขายหรอก
เนี่ยครับทับทิมกรอบอันนี้ทำอะไรครับอันนี้ขายน้ำแข็งใสนะครับ
อ่า น้ำแข็งใสค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น
พี่
ลอดช่อง
มาช่องนะครับ
ก็ลอดช่องนะคะ จะหมดแล้วนะว่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่เรา ทำเอง
น้ำเชื่อมนี่หวานไหมครับ
หวานมาก
แดง
ฝนตกตกแบบนี้เราจะขายได้เหรอครับอันนี้
อ๋อ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ค่ะ ฝนมันมีแดด แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นดำ
ไหนครับไม่เห็นเลยมืดเลย
วุ้นดำ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูค่ะ
ว้าวเนี่ยครับเป็นดำดำเหมือนดำเหมือนเจ้าคนรีวิวเลยครับอันนี้
แล้วก็จะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องแล้วก็จะมีน้ำแดง
อ่าครับ
นม นมข้น นมสด นมสดหมดแล้ว แล้วก็เป็นน้ำแข็ง
ไหนครับน้ำแข็ง
น้ำแข็ง ใสๆเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
แมงลักใช่ไหมครับเม็ดแมงลัก
แมงลักค่ะ แมงลักก็จะมีคนชอบกันเยอะๆ เราก็เลยต้องตุนไว้
แล้วอันนี้กล้วยนี่มีไว้ทำอะไรครับ
กล้วยไว้ทอดกล้วยค่ะ กล้วยทอด
กล้วยไว้ทำ
กล้วยทอด
อาตังกลัว กลัว
ฟองให้น้องดูอะไรเนี่ย โอ้โหกลัวอะไรปิมปิมไประวังนะ
เอ่อทุกคนค่ะ ตอนนี้ที่เราวุ่นวายมาก แล้วก็
เอ๊โคตรเท่ครับ
ของที่เราขายกันเยอะแยะ
ไหนฟองดูหน่อยครับรีวิวอะไรครับ
โนโนโน
นี่ ขนมกล้วยค่ะ
นี่นะ โน
ขนมกล้วย แต่ว่านี่มันมันขนมกล้วยหมดแล้ว เราก็เลยต้องเอาอันนี้มารีวิวก่อน ก็มันหมดแล้วเราขายแล้วก็
เอา โอ้โหโอ้โห
วันนี้
ดูดูสองโอ้โห อะไรครับโอ้โหสองคนนี้เอาได้กี่กิโลครับ
สามโลสองสองโลสองโลเซคิ
กี่กิโลนะครับ มันคืออะไรครับ
เอาหยอกอันนะให้น้องพี่
อะไรนะ มันคือฟักนะครับอันนี้ฟักอาฟองลองชั่งหน่อยครับขายเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนู้ เดี๋ยวเราก็สั่งเอง
เออแม่เรามีกล้วยด้วยเรามีกล้วยด้วย
อะไรนี่ฮะ อยากออกกล้องแล้วอะไรนี่มาเวียนอยู่อะไร
เรามีกล้วยด้วยนะคะ
ไหนครับกล้วยกล้วยนี่ขายหวีเท่าไหร่ครับ
วีสามสิบค่ะเพราะว่าอันนี้มันใหญ่อันนี้มันใหญ่มันโล โลนึงก็ประมาณขายได้วันละสามช่อ
สบายดีไหมครับน้องปริม
แล้วก็มีคนก็ถามมากันเยอะ
อ่า
มีคนก็ถามมากันวันนี้น้องบังข้อขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะน้องบังขอลาไปแค่นี้แล้วก็ใครอยากกินนะคะมาได้เลยนะคะที่จังหวัดสงขลาน้ำขาวนอกในบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Come true.